โมโหแล้วนะ
โมโหมีคนโมโห
เอ้ยกูจำ กูจำสีมันได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่งเอ้ย
เอามาเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ยอย่าพึ่ง
อ๋ออ๋ออันนี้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 อ่า
อย่าเพิ่ง
เขาเรียกผลงานโดดเด่นเอ้ยมันมันมันเบียดทางขวาเรื่อย
ไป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  ไม่ทันไม่ทันไม่ทันกลับไป
อุ้ยสีม่วงสีม่วง
ๆไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
กลับไปกลับไป
เอาตาย
ใหม่เอาใหม่
กลับไป
ตายโดนหีบเอือ
ไม่ทันไม่ทัน
กลับมาดิเอาไม่ได้ค่ะ
มันฉากฉากมันจะไปทางซ้ายเรื่อยๆเออขวานั่นแหละ
ขวาดิ
ต่อหัวต่อหัวต่อหัวพี่
เราต่อหัวดิต่อหัวง่ายกว่า
ไปไปไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป
เออ
เอออย่างนั้นแหละ
เอา
กระโดดอย่ากระโดด
เอา
อย่ากระโดด
อย่ากระโดด
ไม่ต้อง
ดิอย่า
พอแล้ว
โดดไม่ต้องโดดแล้วไม่
กระโดด
พอแล้ว
ต้องโดดแล้วไม่ต้องโดดแล้ว
พอแล้ว
ม่วง
ใจเย็น
พอแล้ว
เดิน
ใจเย็น
อันนี้อันนี้อันนี้ทันอันนี้
ม่วงม่วงเดิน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 เร็วเร็ว
วิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
เร็วเร็ว
ไปเร็ว
กระโดดกระโดด
เอา
คือพลิกพลิกดูสีตัวเองด้วยพลิก
โอ้
ไปเร็ว
หน้า
กดเดิน
ไป
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
ไปไป
เลย
รอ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 
เดิน
โอ้พริกลืมอ่ะพริกขอโทษพริกขอโทษ
เดินเพลินเลยนะเดินเพลินเลยนะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
เลิกเลิกกระโดดเลิกกระโดดเลิกกระโดด
อย่าอย่ากระโดด
อย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ม่วงเดินม่วงม่วงเดินม่วงเดินเร็ว
ไปชมพู
เออ สีตัวเองด้วย
ไปที่ไปที่
กระโดดกระโดดสิกระโดดสีส้ม
พี่ พี่พี่
ใครเหยียบหัว
อ้าว
บอสมึงอีกแล้วนะ
ไม่ใช่บอสบอสอยู่ข้างบนอยู่
มึงอีกแล้วนะ
ไปยืนต่อแถวกันก่อนไปยืนต่อแถวกันก่อน
ข้างบนยังไม่ไปไหนเลยข้างล่างมันพาโดด
เหยียบหัวกันไปเหยียบหัวกัน
อย่าเผลอขึ้นไปอ่ะ
เออ
ไอเขียวมาไอเขียวมา อ่าม่วงเดินม่วงเดินม่วงเดินไอ
เขียวพี่อะไร
เอาไปเลยเลย
เออเดิน
ต่อแถวต่อแถวเราค่อยๆไป
ฮึบ โอเค
เฮียกูไม่ได้ดูตัวเอง
พี่บอ
พี่บอยพี่บอยดูตัว
ย
ว่าแต่เขา
เองด้วย
พี่บอย
ว่าแต่เขา
ไปไปไปเร็วเร็ว
โดนว่าเลยเห็นไหม
ม่วงเดินม่วงม่วง
อย่าพึ่ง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 ใจเย็น
ชมพูเดิน ไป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 
ทันไหมทันไหม
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็นบอกว่าใจเย็น
เรียบร้อย
สีแดงไปสีแดง
กลับมากลับมากลับมา
ไม่ทันเรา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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เอา
เดี๋ยวพี่แถวสองนะ
โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
พี่แถวสองพี่แถวสองพี่แถว
เราเราวางแผนกันก่อนไหมเราซ้อม
เดี๋ยว
อยู่แถวสองพี่อยู่แถวสอง
วางแผนกันก่อนไหม
เดี๋ยวเรายืนล่างสุดเรายืนล่างสุดขึ้นไปเลย
ขึ้น ขึ้นไปสุดนะ
ขึ้นไปเลย
สุดนะ
ไอ้ฟ้าฟ้าขึ้นมาดิ
แป๊บหนึ่งพี่บอยมันกำลังขึ้นไปวิ่งไป
เหลือง
ไปไป
เออ ไปทีละคนทีละคน
คนข้างบนเอ้า
ใครเหยียบหัว
พี่ดีอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
น้องเจ๋ง
ผมกำลังดูอยู่
อยู่
คนที่อยู่
มันดู
แถวสอง
ข้างบนไปก่อน
ยากแต่ว่า
กำลัง
นะ
หาอยู่
พี่อยู่แถวสองพี่อยู่แถวสอง
มันดูยากแต่ว่า
ไปม่วงเดิน
วิ่งขึ้นมานิดนึง
อย่าเหยียบหัวอย่าเหยียบหัว
โอเค มามา
ไปเร็ว
ไปไปไปทีละคนไปทีละคนไปไปไป
ทีมไป
ทีละคนที
ไปเร็ว
ไปไปไปโดดโดดไปเลยโดดไปเลย
ละคนไปไปไปมาเลย
โดดไปสิ
มาเลยมาเลยมาเลย
เดินไป
กระโดดขึ้นมาส
โดด โดดโดิดโดดโดดต่อกันไปเลยเออ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
เฮ้ยสีสี
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ต่อแถวต่อแถว
น้ำเงิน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 เดี๋ยว
สีน้ำเงิน เฮ้ยอย่าดัน
ถอยถอยถอย
น้ำเงิน
แดง
เฮ้ยมัน
ไปไม่ได้
แดง
อย่าดันอย่า
กระโดดไม่
ถอย
ดันอย่าดัน
ได้
แดงหยุด
น้ำเงิน
ถอยถอยพี่พิมพ์ขึ้นไปพี่พิมพ์ขึ้นไปไอ้ม่วง
ลบลบ
ทุกคนทุกคนหยุด
ไอ้ม่วง
ม่วงไอ้ม่วงไอ้
ทุกคนหยุดทุกคนหยุด
กระโดดไม่ได้ผมกระโดดไม่ได้พี่บอยทับหัว
ม่วง
พลิกพลิกยา
พี่ยังไม่ได้ทำอะไร
ลงมาโอ
พี่บอยพี่บอย
เลย
รสลงมาโอรส
ขึ้นไปพี่บอยขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไป
พี่บอย
โอเคโอเคโอเคโอ
เออสีฟ้า
อ่า
เคโอเคโอเค
สีฟ้าไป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 
ดันดันให้สุดเลยดันให้สุดเลย
ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยอย่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งสุดอย่าเพิ่ง
ไอ้เดี๋ยว
อย่าอย่าดันสุดอย่าดันสุด
สุดอย่าเพิ่งสุดอย่าเพิ่งสุด
ได้
ไหน
ดันดันดันสุดไม่ได้ดันสุดไม่ได้ดัน
น้ำเงินน้ำเงินขึ้นมาน้ำเงินขึ้นมา
อย่าไม่ได้
โดนหนีบ
ได้สุด
เอางี้ ไอเอาเอาเอาน้ำเงินไปก่อนเอาน้ำเงินไปก่อนเอาน้ำเงินไปก่อน
ไปดีกว่า คือการทุกคน
มันจะเรียงสีเหมือนเดิมปะวะ
น่าจะเหมือนเดิมเอาน้ำเงินไปก่อนเอาน้ำเงินไปก่อนนะ
น่าจะเหมือนเดิม แม่งกว่าจะผ่านอันนี้
น้ำเงินกับพี่น้ำเงินกับพี่ไปก่อน
กูละเครียดว่ะ
ม่วงเดินม่วงเดิน
ไปสีแดง
ไปเร็วกระโดด
น้ำเงิน
ไปเลยสีแดงไปเลยไปดิสี
อย่าเหยียบหัว
กลับมากลับมาไม่ทันกลับมาไม่ทัน
เขียวสีเขียว เอาไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อย่าเพิ่งรีบไปขนาดนั้นบางทีมันกลับมาไม่ทัน
ต้องต้อง
ให้คนให้คนให้คนชั้นแรกอะเดินอะ
ใช่เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบบอสอยู่ชั้นแรกเดี๋ยวบอสเดินนำไปให้
ส่วนคนข้างบนไม่ต้องเดิน
อ่ะขึ้นไปเลย
ม่วง
อ่า
ไปไปกระโดดเดินเดิน
ม่วงม่วง
เดินไม่ได้โอเค
ทุกคนเดิน
โอเคเอาไปโดดโดดเรียงคนโดดเรียงคนโดดเรียงคน
ไปไปสีตัวเองอะโดดเลย
สามคนอ่ะไปเลยไปเลยไปเลย
ฟ้าฟ้าฟ้าคนแรกนะ
อย่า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 มาดันแถวๆนี้
ฟ้าคนแรกเอา
สีฟ้า
ฟ้าคน
ไป
สีฟ้าสีฟ้าไปสีฟ้าไปสีฟ้าไป
แรกฟ้าคนแรก
เออฟ้าฟ้า
อ่าเราเราสี
เดี๋ยวชุบ
ดันคนเดียวเลยฟ้าดันคนเดียวเลยปล่อยไป
ฟ้าดันไป
อุ้ยแก
ไม่ต้องไม่ต้องคนคนอื่นคนอื่นไม่ต้องดันคนอื่นไม่ต้องดันคนอื่นไม่ต้องดันให้สีฟ้าดันคนเดียว
อย่าดัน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  อย่าดันสุดอย่าดันสุดขึ้นมาขึ้นหัวมาขึ้นหัว
ให้สีฟ้าดันคนเดียว
กุญแจเก็บกุญแจเก็บกุญแจเก็บกุญแจ
โอ้ยขึ้นไม่ได้พีค
พลิกพลิกลงมาเออเอาพลิกพลิกโอเคมันจะได้ไปเลยไปเลยสีฟ้าดันสีฟ้าดัน
ขึ้นไปเลยพีคพีคข้ามไปเลยพีคข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามเอออยู่ข้างบน
เอออย่างนั้น
พอละพอละ
อย่าอย่าดันพอ
อย่างนั้นพอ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 
พอละกระโดดกระโดด
พอพอพอ
พอพออย่าดันอย่าดัน
ใครดัน
อย่าดันอย่าดัน
อย่าดันอย่าดันใครดันอย่าดัน
สีแดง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 เห็นเลยเมื่อกี้
สีแดงดันสีแดง
สีแดงเห็นเลยเมื่อกี้
ไงอ่ะ
เหนื่อยว่ะ
ทำไม
โคตรตลก
เกมมิตรภาพอะไรวะเนี่ย
ไปเร็ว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 
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้าอย่าเพิ่ง
เอา
เอ
ไป
เอออย่าเพิ่ง
เอาเอาเดี๋ยว
า
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
รีบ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 
ให้ทีมรอเพื่อน
สีเขียวไปสีเขียวไปสีเขียวไป
ไปไป
โอเคโอเค
โอเคไปเลยไปเลยโอเค
กูอยู่สีตรงไหนวะเนี่ย
เอาไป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 
อย่ามาอยู่แถวนี้
สีฟ้าไป
สีฟ้านำสีฟ้านำ
สีฟ้านำสีฟ้านำ
หลบหลบหลบไอ้ส้มหลบ
ติดอ่ะ
ไปแล้วพี่ผมไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ใจเย็นรอรอฉากหน่อย
ดาวปุ๊บพอแล้วฟ้าพอแล้วฟ้า
อย่าลง
รอ
พอแล้ว
อย่าลงอย่าลงอย่าลงสีตัวเองอย่าลงสีตัวเอง
ฉาก
อ่าม่วงขึ้นมาม่วงขึ้นมาอย่าอย่าโดนสีตัว
อะไรอย่างน้องสีตัวเอง
ทุกคน
เองอย่าดันสีตัวเอง
ทุกคน ทุกคนกระโดด
ไป
แกขยับไป
ขึ้นไป
เขียวกระโดดไปเขียวกระโดดขึ้นไป
ไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วงยังไม่มา
พอแล้วไม่ต้องดันแล้วไม่ต้องดันแล้วกระโดดมากระโดดมากระโดด
เขียวเขียวกระโดดเขียวกระโดด
ขึ้นไปขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยทุกคนเลยขึ้นขึ้น
ขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย
ไม่ต้องดัน
ขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วขึ้นมา
สีม่วงอย่าเผลอดันนะอย่าเผลอดันนะ
เรียบร้อย
ไม่
เรียบร้อยอ๋อได้อยู่ได้
มันมัน
เดี๋ยว
อยู่ได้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 อยู่เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตู
เจคุณเจ
เปิดประตูไปเปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูใครอะ
เปิดประตูสี
พี่บอยพี่บอย
ใครสี
เขียว
เขียวเขียวฟ้าฟ้าแล้วฟ้าแล้ว
เขียวสีฟ้าใครก็ได้
ไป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 
วุ่นวายชิบหาย
กูเหนื่อย
จะต่อยกันแล้วนะ
ไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วงกับชมพูหลังจับคาร์ดมาคุยกับพี่แล้วนะ
กูเหนื่อยชิบหาย
พี่ มันเดินชนมันก็สะกิดแล้วจริงๆ
ไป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 
ชนสะกิดแล้ว
จบ
ไปไป
มันเดินชนมันก็ไปแล้วว่าเราเราไม่ได้อยากดันนะน้องเต๋
คลาส จบคลาส
ใช่มันเดินชน
เนาะ
ตลว
มันสะกิดแล้วจริง
อย่ากระโดดสิอย่าเพิ่งกระโดด
อย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดด
มันขึ้นสุดได้แค่ไหนวะ
เอาเอา
เออเดี๋ยว
เฮ้ยมันไม่ต้องรีบฉาก
อ๋อมันสุดได้สุดมันสุดได้ไปไป
เออ
ไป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 
ไปละกูไปละกูไปละ
เอา
กลับมา
เอามันเกิดใหม่
อีกแล้ว
กลับมา
ได้
ได้
ๆอุ้ยได้อยู่
โอเคตก
ได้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 
ได้อยู่
ตกตกได้ตกได้
พลิก พลิกชอบยืนอยู่ตรงขอบขอบ
สี่คนสี่คน
แบบคนอื่นเขาจะโดดไม่ได้
ขอบชีสไงพี่ต้อง
อย่าเพิ่งไปนะสีม่วงอย่านะ
อย่าพึ่งนะ
เอาให้เอาให้ขึ้นสุดเอาให้ขึ้น
หนึ่ง หนึ่งสองสามไป
เออไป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 
ไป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  สีแดงมาสีแดงมาสีแดงมาไม่ทันไม่ทันไม่ทันละไม่ทัน
มารับมารับ
ลงมารับ
ละไม่ทันละ
กลับมารับกลับมารับกลับมารับกลับมา
เอาละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันน่าจะมาหันตามเรา
กลับมารับกลับมารับ
เฮ้ย
เหนื่อยจังวะไปไปไป
โอเคไป
เอา
เอา เอาใหม่เอาใหม่
เครียดวะ
กูเครียดกูเครียด กูเครียดพี่บอย
โดด โดดโดดเสร็จแล้วเดินหน้าด้วยโดดเสร็จแล้วเดินหน้าด้วยเดี๋ยวเพื่อนติด
นับก่อนนับก่อน นับก่อนหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามไป
ติดติด
สีม่วง
สีม่วงติด
เหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาข้างหน้าหน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้สีม่วงเดินไอ้สีใช่สีไม่ได้นี่หว่า
มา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 โดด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 
ไป
เอาเชี่ยเอ้ยโดดไม่
พี่บอย
ต่อแบบเมื่อกี้
กลับไปรับ
ได้
ต้องต้องต่อแบบเมื่อกี้ต่อแบบเมื่อกี้ต่อแบบเมื่อกี้
กลับไปรับกลับไปรับ
สีม่วงกระโดดขึ้นไปอีก
แถวแถวแถวสองนับจากข้างล่างอ่ะต้องต้องเป็นคนโดดก่อนหนึ่งสอง
พี่วิอ่ะกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเออ
สองสาม
สาม
โอ
เ
เอ
เค
ออ
อไปลงลงข้างล่างสิคนไป
เออ
เออ
อุ้ยอันนี้ต้องกระโดดไกลอ่ะ
กระเถิบไปหน่อย
ถ้า
ต้องกระเถิบไปเออ
ไหมอะกระเถิบไปหน่อยเออ
อุ้ย
เออ
เอาเอาเอา
อุ้ย
ไอ้ไอ้มัวฟ้าฟ้า
อุ้ย
เฮียอะไร
หนึ่ง
ไม่ได้เว้ย
ได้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 กระโดดไปกระโดดไป
ไปไปไปเอา
อยู่งั้นมางั้นมา
เอาใหม่เอาใหม่
เอากุญแจมาเปิดก่อนพี่บอย
กลับมากลับมาใหม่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 
ไม่ทันแล้วว่ะไม่ทันแล้ว
กลับมาใหม่แล้วกลับมาใหม่
เอาสัก
เฮ้ย
ใครวะนะ
บอส
บอสมึงอีกแล้วนะ
เอากุญแจมาเอากุญแจมา
พอขึ้นไปสุดอ่ะพอขึ้นไปสุดอ่ะทุกคน
เออต้อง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 สองแถว
คนข้างบนอ่ะกระโดดคนข้างบนกระโดด
ใครถือกุญแจไปเปิดประตูก่อนไป แล้วค่อยกลับมาเปิดประตูก่อนเออไป
โอเค
อุ้ยติดหูกูหัวกูปะวะ
อ๋อ ก๊อฟ
ไม่มันน่าจะติดหัวปะเมื่อกี้
ติดติด
สูงไปอ่ะ
ได้
ไปยังไงวะเนี่ย
ติด
อืม
ได้ได้หนึ่ง
อ่าเป็นก๊อปก๊อปก๊อปอยู่แถวสาม
ข้างบนคนข้างบนกระโดดนะ คนข้างบนอ่ะ
ก๊อปอยู่แถวสามแถวสามเออเอา
โอเค
หนึ่ง
ไปเลย
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม
ติด
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่แถวล่างให้เดี๋ยวพี่อยู่แถวล่างให้
อ่ะพี่อยู่แถวบน เฮ้ยมันสูงไปอ่ะ
มันได้มันมันได้สามแถวได้สามแถวโอเค
สี่แถวได้อยู่นะ
เอาเอาแถวเอาแถวบนสุดไปก่อนแล้วก็
นี่นะ โดดโดดตาม
หนึ่ง
ค่อยๆไปนะ
นี้นะ
อ่า
แดงแดงเหลืองม่วงชมพูนะเอ้ยแดง
หน
โอเค
เหลืองชมพูม่วงนะ
ึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม
อ้าย
บอกว่าแดงเหลืองม่วง
สามสิบเคไป
แดงกับแดงกับเหลืองไปพร้อมกันแล้วเมื่อกี้
กลับมารับกลับมารับ
โอ๊ยเหนื่อย
สองสองแถวพอไหมเราเราเราต่อแค่สองชั้น
ต้องต้องสามแถวสามแถวสามแถวสองแถวไม่ทัน
สี่ก็ได้สี่ก็ได้ สี่ได้อยู่
ใช่มันมันพอดีหัว
แล้วแถว แล้วแถวที่สามอ่ะเดิน
มันติด
อ่าพร้อมยัง
เอาเอางี้เอางี้เอางี้
สีเหลืองสีเหลืองกระโดดได้ปะ
อ่า ชมพูเออเดินเออเออได้
เราต่อเป็นบันไดอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
งั้นต่อไปบันไดอย่างนั้นแหละ
เอาเดี๋ยวนะ
สีเหลืองกระโดดไป
อ่าสีเหลืองสีเหลืองขึ้นมาสีเหลืองขึ้นมา
สีเหลืองสีเหลืองโดดขึ้นไปสีเหลืองโดดขึ้นไปอีกโดดขึ้นไปอีกโดดไปตอนสีเขียวเลย
บนสุดเลยบนสุดเลยม่วงขึ้นมาม่วงขึ้นมา
อ่านั่นแหละ ไปอีก
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเวลาโดดอ่ะไม่ต้องสีทีมทีมลองเดินธรรมดาดิเดินธรรมดา ไม่ต้องโดดเดินธรรมดาขวาไปเลย เออไม่ไม่
ไม่ได้
ขยับ
ถึงไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ต้องให้ทุกคนสุดโดด
ต้องโดด
ไม่ได้แล้วสีฟ้าจะโดดยังไงถ้าเรา
ก่อน
งั้นเดี๋ยว
โดดไป
ต้อง
ต้องให้พี่โดดต้องให้พลิก
ทัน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  สี
ทันอยู่
บอสเลื่อน
ฟ้าทัน
ทันอยู่
บอสเลื่อนขวาได้อีกนิดนึงอ่ะ
นี่นะตามสีนะเหลืองเหลือง
อ่ะเนี่ยสุด
สี
เขียว
แล้วนะ
ม่วงม่วงเลื่อนไปอีกดิหรือ
ม่วงนะ
ม่วงม่วงม่วงเลยมาทางขวาอีกได้ปะ
ม่วงอ่ะ
อ่าพลิกพลิกเดินธรรมดาถึงอยู่นะ
อ่ะพี่พี่จะลองทำอะไรไป
ไปมา
เอา
ไปไปไป
มีคนล่วง
อ่ะไป
เอาใหม่
มันจะร่วงเมื่อ
กลับมาใหม่
มันได้เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมได้
กี้
อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ข้างล่างให้เราเป็นฐานข้างล่างให้
อ่ะ เอาขึ้นไปข้างบนสองคนขึ้นไปข้างบนสองคน ขึ้นไปข้างบนสองคน อ่าต้องขึ้นไป โอเคไปให้สุดเลย
อ่าขึ้นไป
เฮ้ยพี่จำสีผมได้ไงวะ
เออน้องเต่งกระโดดขึ้นมาบนหัว
เราเราเราแต่งขึ้นไปอีกเราแต่งขึ้นไปอีกโอเค
บนหัวพี่พิมพ์เอ้ยพี่บอย
นี่นะ ก๊อปก๊อปต้องก๊อปต้องแล้วก็บอส
หนึ่งสองหนึ่งสองสามไปอ้าว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะสิ กระโดด
เอา
อ่ะกลับ
สีแดง
บอส
มาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนไม่คือ
อ่ะพี่ต้องกระโดดขึ้นมา
พี่เมื่อกี้พี่บอยไปเคยไปทางขวาได้อีกมันจะได้ลงไปได้แบบตรงๆเลย เออนั่นแหละ
แล้วสีม่วงด้วยเออ
หนึ่งสองสามไปแล้วนะ
ช้าเกินเอ้ยไม่เกิน
โอเค
เออ
ว่ะ
อ่ะเข้าไปทุกคนเข้าไป
เออ ขอบคุณห้าร้อยบิตค่ะพี่นัท
โอ้นัดแบบ
พี่นัทสุดๆอะบอกเลยสามเดือนสามเดือนสามหมื่น
สามหมื่นแล้วนะเดือนเนี้ย
สามดื่นแล้วดา
พี่นะ ฮะอะไรอ่ะเขาบอกว่า
สามเดือนแล้วนะ
don't push don't push don't push don't
มาสักอย่าง
อย่า
push บอกว่า don't push
เอา
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่สนใจ
กระโดดทีละคนเหรอ
เฮ้ยนี่มันอันนั้นนี่หว่าแกที่มันตลกตลกอ่ะ
เออใช่ใช่
เอ้า
นี่ก็รีบนี่ก็รีบเหลือเกินนี่ก็รีบเหลือเกิน
พี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่
เอ้ยไปโดน
เอ้า
ว่าแล้วเชียว
ไปยืน ไปยืนอยู่บนหัวเขา
พี่พิมพ์กดหัวอยู่พี่พิมพ์กดหัวอยู่
เอางี้เอางี้ สีสีไอ้บอสหยุดหยุดหยุดหน้าปุ่มหยุดหน้าปุ่มเลยหยุดหน้าปุ่ม
ทีละสีทีละสี
อ่าโอเค อ่ะไป
มาโดดข้าม
โดดโดดข้ามหัวไปโดดข้ามหัวไปเออ
เออ
ไอ้แดงเหยียบไปหน่อย
ก็คือคือตอนเนี้ยพี่บอยไม่เรียกว่าน้องบอสแล้วนะเรียกว่าไอ้บอส ไอ้ที่โดนอีก
เอ้า
ไอ้บอสไอ้บอสมึงอีกแล้วนะ
เอาใหม่เอาใหม่ขอแก้ตัวขอแก้ตัวมันใกล้ไปมันใกล้ไปโอเคประมาณนี้ได้เอาไปไปไป
ต้องต่อสองคนป่ะเนี่ยอะ
ไม่ต้องสองคนไปได้เลยวินี่
เอาเหรอพลิกติดอะ
โอเค
โอเค
น้องเต่งไปน้องเต่งไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดหัวใครวะเนี่ย เกือบกูแตก
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอกูด้วยนะ
รอก๊อปก่อนรอก๊อปก่อน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
โอเค
เออโอเค
เออ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ไปไปทีละคนทีละคนทีละคนสีม่วงไปก่อน
ว่าไอ้ไอ้บอส
ไปเลย
สีม่วง
สีม่วง
ป่ะหรือ
บอส
ไปสี
ว่าจะใคร
บอส
เหยียบไป
หรือจะเหยียบหรือจะใครจะ
ม่วงไป
เหยียบ
เหยียบหัว
โอเค
ไปเลยบอสไปอ่ะ
อ่ามามา
แดงแดงไปแดงแดงแดง
แดงอ่ามาเหยียบหัวกันไปเหยียบหัวกันไป
เออ
เอ
เออ
๋
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องต่อตรงหัวพี่ก๊อฟ
เอ้า
สวย
โอ้ย
พี่บอย
ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรทุกคนเอา
เรา
ไอ้
แค่
เรา
เอาใหม่เอาใหม่
เริ่มใหม่ไม่เป็นไรทุกคน
เราอะก็อยากได้ขอบขนาดนั้นอ่ะเราอ่ะ
ไปไปเหยียบหัว
เอาไอ้เขียว
โอ้ย
พี่บอย
พี่บอยเอาอีกแล้ว
พี่บอย
คือพี่โดดไม่ได้มีคนอยู่บนหัวมีคนอยู่บน
ไอ้เขียว
พี่บอยอะไรพี่
หัว
ไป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 
สีเหลืองพี่พีคพี่พีคพี่พีพี่พีค
โอ๊ย
จังหวะนี้อย่าเรียกชื่อนะยิ่งเรียกยิ่งโลก
อุ้ยอุ้ย สีแดงเมื่อกี้น่ากลัวมากอุ้ยพี่
ครับครับโอเค
รอรอสีฟ้าก่อนรอสีฟ้าก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวสีฟ้าโดนหนีบ โอเค
อ่ะไป
โอ้ยเมื่อกี้เฉียดมาก
อันนี้ให้เป็นแผนฐานให้ ไป
อ่าไปไป
โอเคไป
เออเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
อ่าต่อต่อตรงนั้นไว้
ม่วงม่วงม่วงต่อเหลืองม่วงต่อเหลืองกี่กุญแจ
เหลืองไปดิ
อ่ะเต๋ง
อ๋อ
ต่อต่อ
ไม่ไม่ต่อกระโดดขึ้นมาขึ้นมา
เอออย่างนั้น
เออ
เออ
เต่งไป
ม่วงไป
ม่วงไป
เต่งไป
ม่วงไปเป็นหัวเป็นหัว
ม่วงไปเออ
เอออ่ะเหลืองไปเออ
อ่าเหลืองไปเออ
เหลืองเหลืองก็ยังไปเออ
เออ
อุ้ยพี่บอย
ทีม
อ่ะพลิกเปิดประตูพลิกเปิดประตูพลิกเปิดประตู
พูด
โอเค
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ่ะเข้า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 
เอ้า
ใคร
ว่าแล้ว
ใคร ใคร
ใคร
กูว่าแล้ว
ใคร ใคร
ใคร
ต้องต้อง
ไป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 
Don't push no don't push
กูว่าแล้ว
พี่บอย
โอ้ ตัวไหลอีก
โดนเหยียบหัวอีกแล้ว โดนเหยียบอีกแล้ว
ไอ้เขียว
กระโดดไม่ได้
ไอ้เขียวอีกแล้วไอ้เขียวอีกแล้ว
ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องกั้นให้กันไปเลย
ไอ้เอ็มม่วงไป
โอเค
ไปสิ
เดี๋ยวกูตาย
ไม่ต้องกั้นให้กันกระโดดข้ามไปเลย
อ่ะได้ได้กระโดดเข้าไปนะ
กระโดดข้ามเลยก็ได้
อ่ะมามามา
อ่ะทีละ
เออ
มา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 
คน
เออกดดันเลยกดดันเลยเร็ว
อันเนี้ยอันเนี้ย
ไข่พายคือซวย
ติด
อัน
แล้วตอนเนี้ยไข่พายคือซวยแล้ว
อะไรเนี่ย
อันก่อน เพื่อความชัวร์เนี่ย
อ่า
โอ้ย
เอ้า
เพื่อความชัวร์ชัวร์มาก
สอง
มีกูเนี่ยไม่ชัวร์คนเดียวเลยเวน
อ่ะไปไปไป speedrun speedrun
เออชาร์จก่อนชาร์จก่อนเออ
โอเค
โอเ
โอเค
เป็นไง
ค
โดนกันทุกคน
ทุกคนแบบทุกคนกัดฟันแล้วนะทุกคนกัดฟันแล้วนะ เออ
เอ้ย
จับไหล่จับไหล่
เดี๋ยว
เห็นนะพี่บอยเมื่อกี้กระโดดไม่ไปอ่ะ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันมีใครอย่า
เอ้า
ก๊อฟท่าเดิมเลย
ก็ ก็ก็เดี๋ยวพี่ไปฐานให้ก็ได้
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวพี่ไปฐานให้ก็ได้
ย
ไม่เขา
มามา
ก็คือเล่น
จะเป็น
มามา
ทั้งคืนไม่จบนะ
อย่าเหยียบหัว
เอ้า
บอสบอสใจ
ดิพี่ต้อง
บอสใจเย็นดิ เดี๋ยวไปก่อนปล่อยกูไป
โอ้ยไม่กามอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่กลับ
โอ้ขำขำมาก
เอาบอส
ไอ้โดนได้ไงวะ
ทุกคนทุกคนเริ่มสติแตกแล้วทุก
กูไม่เล่นแล้วนะเกมเดียวรอบเดียวพอ
กูเขียว
คนเริ่มสติแตก
กูเลิกแล้วนะเกมเนี้ย
อุ้ยอุ้ยกอล์ฟอย่าดันดิ
อย่าอย่าหาเล่น
เออมามา มา
ค่อยๆทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
กัดฟันแล้วนะเปิดแอร์ทำไมกูร้อนวะ
เออเปิดแอร์ทำไมเหงื่อกูออกวะ
เฮ้ยใกล้ไป อ่ะพี่ก๊อฟ
ก๊อฟระวัง Be careful
เออ โอเค
สวย
เอ้ย
กว่าจะได้ไป
เออ
เอาไง
เออ เออมาโอเคเหยียบหัวมามาเหยียบหัว
ไปที่
มาเหยียบหัว
ยืนทำอะไรกันเนี่ย
มาเหยียบหัว
วินนี่เรากลัว
พลิกโดดกันเป็นบนหัวพี่ก๊อฟ
วินนี่ก็กลัว
ขยับขยับขยับหน่อยขยับ
ทำไงดีอ่ะ
วินนี่อยู่บนหัวเรา
ทำไม
โอเค เฮ้ยไอ้ใครใครกระโดดมา
อ่ะ
เกิด
ใครกระโดดมาเนี่ย
เฮ้ยไม่ไป เฮ้ยไม่ไปกันสักที
ใครกระโดดมา
เอ แป๊บนึงนะเกมนี้มันก็เล่นที่มือทำไมกูร้อนที่หัววะตอนนี้
เอ้า ไอ้ม่วง
ไม่นะ
ไอ้ม่วง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เมื่อกี้มันยังปุ่มปุ่มปุ่มล่างยังไม่โดนกดพี่เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกให้ให้ทุกคนยืนหน้าปุ่มนะแล้วกดกระโดดก่อนแล้วค่อยกดขวา เอาแล้วใครเหยียบเนี่ย
เอ้า
จานต้อง
ทำเป็นสอนทำเป็นสอน
ทำเป็นสอน
กูโดนเหยียบ
ทำเป็นสอนโดนไปเลย
เลิกเหยียบดิ
ไอ้ตรงนี้แม่งเก่งชิบหายเลยอีปุ่มตรงทางขึ้นเนี่ย
อุ้ยอุ๊ยอุ๊ย
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
อุ้ย
อ่ะไป
ไอ้เหลือง
ขอโทษ เมื่อไหร่เราจะผ่านตรงนี้เนี่ย
พี่ก๊อฟ พี่ พี่ก๊อฟกัดฟันแล้วอะ
คือมันเป็นด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อะไรเว้ยตอนแรกเราจะชนะแล้วอะถ้าเกิดพี่ต้องไม่โดนตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วก็หลุดตั้งแต่ตอน
จริงเหรอ
ไอ้เชี่ย
นั้นเลย
กูกูร้อนแล้วนะกูร้อนกูเริ่มแบบหมดแล้ว
เหนื่อยอ่ะด่านนี้ยากจังวะ
ทุกคนหยุด
โอเค
ไปไปไปสีส้มไปก่อน
ค่อยๆไป
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
ขยับขวาอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ทีละสี
เอ้า
เอา
ทีละสี
มันไม่โดนน่ะเซิร์ฟเวอร์อะไรเนี่ย
เอ
เออ
เออมันแหลก
อเออเซิร์ฟเวอร์แล้ว
เซิร์ฟเวอร์ได้ตัดสิน
เออเซิ
นะ
แล้วพี่พิมพ์
ร์ฟกากเซิร์ฟกาก
เกมกาก
เซิร์ฟเวอร์ได้ตัดสินแล้ว
เกมกากเกมกาก
เก็บกากเก็บกาก
เอ้ยไปโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเหยียบหัวกัน
ใจเย็น
ระวัง
เดี๋ยวรีบเกิน
ใจเย็นใจเย็นเย็น
โดดไอ้สูงกว่านี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวเพิ่งรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
พี่พิมพ์ตัวหลอดนี่
พี่พิมพ์กระโดดแล้วก็ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ไป
เออเออมา
โอเค ได้
ฮึบ
อ่ะบอสไปบอสไปต่อ
ไปเลย
ฮึบ ฮึบโอเค
โอ้ยกลัวว่ะ
โอเค
เอ้าพ่องตาย มึงไปมึงไป
โอ้
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เอ้า
พี่
ใครด่านเนี้ย
ทุกคนเราควรตั้งสติเองก่อนไว้ตอนนี้
ใจเย็นทุกคนอย่าเพิ่งขำทุกคนเราไม่ได้มาขายขำโอเค
ใครเหยียบหัวอยู่
อยู่หลังสุดแล้วกูไม่ยุ่งกับใครละอ่ะ มึงไปกันเลย
เริ่มเป็นมึงแล้วนะ
<laughs> เอ้าตัวไม่กูข้ามไปแล้ว
พี่ต้อง
มันเหยียบพื้นแล้ว
เขา เข้าใจอย่าง
เหมือนตีทะลุ
เกมกากเกมกาก
ที่ต้อง
หน้าต่างอ่ะ
เกมกากเกมกาก
เขาเข้าใจอย่างเกมมันกาก
เซิร์ฟเวอร์ได้ตัดสินแล้วพี่ต้อง
เหมือนเหมือนตีทะลุหน้าต่างอ่ะเหยียบพื้นแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย
เกมมันกากวิ่งมา พี่บอยวิ่ง เกมมันกาก
เกมกากเกมกาก
เหยียบพื้นแล้วเมื่อกี้แอนิเมชันเหยียบพื้นมันมาแล้วอ่ะ
เออเออแอนิเมชันเหยียบพื้น
ก็เหมือนบอสอะเมื่อกี้แอนิเมชันก็เหยียบแล้วมันก็เหยียบ
อันนี้ไม่ใช่เหยียบปุ่มหรือเปล่า
บอกแล้วว่าเกมมันกาก
เกมกากเกมกาก
อ่ะไปไปหน้ากันให้หมดเลยเอ้า
พี่
เออพี่
โอ้ยพี่
บอย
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 ไม่อันนี้พี่บอยคือเดินเหยียบแล้วกูไม่สนแม่งแล้วกูเหยียบแม่ง
วิ่งมาวิ่งมาสีแดงวิ่งมาสีแดงวิ่งมา
มันจะได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ยด่านนี้
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
ทั้งคืน
ทั้งคืน
พี่
เหี้ย
เออเริ่มเริ่มมีอีกเริ่มมีอีกเฮียหนึ่งแล้วนะคะ
พี่พิมพ์คำหยาบแล้วนะ
เมื่อวานนี้บอกเกมสนุกน่าเล่นอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เหยียบอีกแล้ว บอกแล้วให้ยืนบอกแล้วให้ยืนหน้าปุ่มกด spacebar แล้วค่อยแล้วค่อยเคลื่อน
เอางี้เอางี้ทุกคนทุกคนตั้งสติตั้งสติ
ทีละ
อ่
ค่อยๆ
รู้แล้ว
สีค่อยๆ
าพี่
เอางี้
ค่อยๆ
พี่พี่เป็นฐานให้พี่เป็นฐานชัวร์สุดชัวร์สุดไป
อ้าวกูเป็นฐานลับด้วยอ่ะ ลงหัวกูมาให้หมด
อ่านแล้วเลย
อ่ะไปไปน้องเต่งไปน้องเต่งไปน้องเต่งไป
อุ๊ย แป๊บนึงผมรอหาเนี่ยโอเค
ต้องทำขนาดนี้แล้วใช่ปะ
ฮึบ
ต้องป้องกันทุกอย่างแล้วอ่ะตอนเนี้ย
อ่ะไปไปพี่พิมพ์ไปพี่พิมพ์ไป
พี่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 กระโดดให้ดี
กด spacebar ก่อนเออ
เออไปสีเขียวไป ไปพลิกไปพลิกไปพี่ก๊อฟไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไอ้ม่วงต้องวิ่งไปแน่เลยล่ะ
ๆพี่พี่พี่
โอเคโอเค
โอเค
เอาวิทนี่กระโดดไป
โอเควินนี่เดี๋ยวไปช่องสองเลยโอเคสีม่วงไป
อ่ะเป็นฐานให้ทุกคนเลยอะ
สีกระโดดขึ้นไปไปเหยียบหัววินี่โอเคไปเหยียบหัวสีเขียวเออ
ทีมเหยียบขวาหน่อยเหยียบขวาหน่อย ขวาขวา
ขวา
ขวาขวาขวา
โอเค โอเค
โอเค
ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะ
โอเค สวยทุกคนทุกคนช็อตนี้ใจเย็นๆนะ
อ่ะก๊อฟก๊อฟก๊อฟมาก๊อฟมาซ้ายนิดนึงอ่าพิมพ์ไป
ตอนนี้ ตอนนี้ ไม่กล้าโดดแล้ว
อ่าพี่ พี่ต้องพี่
อ่าพิมพ์ไป
ไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย
ต้องพี่ต้องพี่ต้องเหยียบหัวน้องเต่งมาพี่ต้องเหยียบเต่งมา
แป๊บนึงนะทุกคนหยุดทุกคนหยุดก่อนพี่ต้องเมื่อกี้มันถึงนี่แล้วแล้วพี่ต้องเหยียบพี่ต้องใจเย็นนะ
ว่า เดี๋ยวพี่ขอขำก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วง
สีม่วงใจเย็นสีม่วงใจเย็นเย็น
อ่าอ่าบอสบอสโดดบอสบอสโดดหัวพีมบอสบอสเราไปข้ามไป
เอางี้เอางี้ทุกคนอย่าเพิ่งโดดให้พี่ต้องโดดก่อน
เออ
โดดแล้ว
อ่าอ่าบอสบอส
อ่ะพี่ต้อง
โดด
งั้นบอสเปิด
โดด
แล้ว
ประตูนะ
โดดโดดขึ้น
พี่ต้องขึ้น
หัวผมโดด
บอสเปิดประตูแล้วนะ
หัวเต็ง
โดดขึ้นหัวผม
อ่าได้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 ไปก็ได้
โอเคบอสเปิดประตูแล้วบอสเปิดประตูแล้ว
โอ้ยพริกทำยังไงดีอ่ะพริกทำยังไงดี
พี่บอย ก๊อฟขวาหน่อย
พี่
เต่งเต่งกระโดด
ผมปุ่มเยอะกว่าพี่อีก
เต่งกระโดดเหยียบหัวพริก
ก๊อฟ
เต่ง
เต่ง
ขวาหน่อย
เหยียบหัว
ไปเต่ง
ต้องต้อง
พลิกมา
ไป
นี่ต้องไม่ไปเหรอ
ก๊อฟขวาหน่อย
วินี่
ก็ขวาให้หน่อย
โอเคไป
ไปนะไม่อยู่
สรุปกูเหยียบตอนจบ
โอเค
เออ
เออ
ไป
ถ้าเดี๋ยวเราโดน
คิว
เออสี
ด่าพ่อแน่
เอ
เหลืองสีเหลืองให้
เลยอ่ะ
พี่บอย
อ
ให้สีเหลืองปิด
ไปรับ
มันเกี่ยวกับเราแล้ว
ให้สีเหลืองปิดพี่บอยมาเลยพี่บอย
เกี่ยวกับเรา
ไปพลิกโดดไปข้ามหัวไป
อ่ะกูเข้าแล้วกูไม่สนใจแล้วกูเข้าแล้ว
เออไม่สนใจรอด
สวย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 แล้วพี่สวย
เอออย่าเหยียบนะ
อย่า
อย่า
โก
อย่า
เอามาชี้หน้านะเอามาชี้หน้าเข้ามา
อย่าออกกลับมาเอา
เข้าประตู
กับ
แล้วเปลี่ยนเกม
อุ้ย
โดน อย่า
เดี๋ยวถ้าเหยียบนะเดี๋ยวถ้าเหยียบนะ
กูกูกูต้องโดนตบแน่เลยที่เกิดกูเหยียบเมื่อกี้
มีนอกรอบนะถ้าเหยียบอ่ะ